Looks like a leprechaun dropped his pot.
This'll come in useful.
อืม
Break time's over. Get back to work. More Zeds inbound.
โอ้โห
ก็
เหมือนขออะไรได้อย่างนั้น
ตายเพราะพิษมันแน่นอน โอ้นี่ตรงนี้เลย
กูจะ ต้องเดินเรื่อยๆเลยอ่ะ ต้องเดินเรื่อยๆเลย ห้ามอยู่กับที่เด็ดขาด ต้องวิ่งวนแมป เอาล้มนี่หว่า เอาเฮ้ย จะตายเหรอ
ตัวแม่งเล็กด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเฮ้ย ทำไมมันโหดจังวะเฮ้ย
เฮ้ย กูว่ามันมันไม่มันไม่
เขา
มันไม่ปกติแล้วอะ
เขาว่าโปรอ่ะ เขาว่าโปรแน่
ไอเราก็ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้มองเลยแต่แบบเฮ้ยกรอบมันลดแล้วเหรอวะ
เฮ้ยมันเร็วมากนะเว้ย
ๆแล้วมันยิงแรงมาก
เร็วได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออสวัสดมันยิงได้แรงขนาดนั้นเลยเหรอ มัน perk แค่ยี่สิบสี่เองนะเว้ย มันได้แค่สี่ perk เองนะ มัน มันมี perk อะไรที่ยิงได้แรงขนาดนั้นเหรอ
ก็เนี่ยพอดีได้หาได้หาห้องใหม่
หาเลย ใครออกไปบ้างเนี่ยเดี๋ยว ไอ้นั่นออกไปแล้ว อะไรวะ เราจะหาห้องใหม่แหละ เพราะว่าห้องนี้เป็นอีเวนต์
แล้วก็เห็นตอนมันฮิวอ่ะมันฮิวเขาแล้วมันก็ไปฮิวบอสต่ออะ
เออ ของมันมันเร็วขนาดนั้นวะ
Now we'll see how good